ดีเจหน้าสวยหุ่นดีดีกรีล่าสุดในเป็นนายแบบที่ฝ่าด่านสุดหินฮะเพียงหนึ่งเดียว
เออ ค่ะ อืม
ที่ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้นะฮะและแน่นอนขอต้อนรับน้องดีเจซันเดย์นิธิรุตฮะ
เออเออเออ ครับดีเจซันเดย์ครับผม
ครับ
ชื่อหิวหิวไอติมเลยนะชื่อ
นี่แหละ อะไรอะไรนะ
ชื่อหิวไอติมหิวไอติม
หิวไอติม
ที่จริงแล้วซันเดย์เนี่ยเราได้เห็นเขาในบทบาทของดีเจมาเยอะพอสมควร
ใช่ประมาณสองปีเกือบสามปีแล้วพี่
สองปี แปดสิบเก้าของทางชิล
ใช่ครับ
เอฟ เอ็ม ของเขามาตลอดเนี่ยก็อยู่ที่
ใช่ฮะ
A-Time เนี่ยแหละฮะ
ใช
ครับผม
คุณรู้จัก
่
A-Time นะฮะ
รู้จักแม่ชอตครับ แม่ชอตแม่ชอต
โอเคจริงๆแล้วก็เห็นเป็นพิธีกรบ้างละเป็นดีเจบ้างละ
ใช่จะมาทางสายพิธีกรสายดีเจ
อืม
ครับผม
อ่า
แต่ก็ไปเป็นนายแบบเกาหลีอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไป
ไปเป็นนายแบบเกาหลีเพราะว่าต้องบอกว่าที่เขาไปค่ายเกาหลีเนี่ยมีรุ่นพี่ดังๆอยู่ในนั้นด้วยมีใครบ้างนะฮะ
ใช่ มีอันแจฮยอน
อาแจฮยอน
ที่หลายๆคนรู้จักที่มีข่าวว่ากำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้
อังแจยอน
ที่เล่นซีรีส์ไง
อ่า ใช
เนี่ยผมดูโอป้า
่ <laughs> อ๋อที่ต้องทำหน้านี้
เออเป็นไหมเป็นไหมเราหรืออย่างงี้เงี้ยง่อย เราไม่เป็นไงโอป้าเราอย่างนี้เลยรู้จักเปล่า
เออต้องการท่านี้
เออ
เออเอาสคริปต์คุณไป
อ่า
นะ
คอคุณแล้ว อย่าอย่างง่อยอย่างง่อยไปต่อ
คือเอาจริงๆแหละเรา เพื่อนเล่นมึงเหรอ
ใช่
เอ๊ะฉันก็เผลอตัวให้มันเล่นใหญ่เลย
คุณวู้ดดี้บอกว่าอย่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องต่อเนื่อง
อ๋อ
เออเออ
อย่า dead air อย่า dead air
อย่าได้แอ
อ๋อต้องอย่า dead air ดีเจจากดีเจ
ต่อ อ๋ออาเฮียต่อต่อต่อ
อ่าอ่าอ่าต่อ อ่าอ่า ทีมงานขำจังเลยเนี่ยพี่แล้ว
เร็วๆ เขาหลอกไปเกาหลีเนี่ยเขาจะบินแล้วเนี่ยเร็วๆรีบสัมภาษณ์
เออ
เออจะไม่เอาสคริปต์แล้ว
ฮะไปไงอย่างนี้เหรอ
หน้า modify เริ่มจากเกาหลีก่อนหรือเปล่า
เออเออ
การ modify หน้า
ก็ ก็มีก็มีไป
คือทั้งหน้าน่ะ
ไม่ไม่ทางหน้า
ทำอะไรบ้างอะโทษทีครับ
ก็มีทำตาครับทำ
อ๋อ
เออ
จมูก
ใช่ใช่
ที่เกาหลี
คือนั่นจุดเริ่มต้นในการไปเกาหลี
อืมอืม
ไม่ไม่ก่อนนั้นไปเที่ยวก่อนฮะก่อน
อืม
ฮะ
นั้นก็เริ่มแบบชอบวัฒนธรรมหลังจากนั้นกลับมาก็เริ่มเรียนภาษาเรียนภาษา
ครับ
เออ
ประมาณสองปี
ใช้เวลาเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยนะ
ใช่ครับประมาณสองปี
โอ้โหมีพื้นฐานก่อนไหมก่อนหน้านั้น
หมายถึงว่าพื้นฐานเรื่องภาษาไม่มีครับเพราะว่าคือเราเริ่มจากความชอบเราก็เลยว่าคือเรามีความสนใจว่าทำไมศิลปินดารานักร้องเวลามาเมืองไทยแล้วมีความแบบเออประสบความสำเร็จทำไมมีความแบบชื่นชอบทำไมแบบ
ภาษาภาษาใช่ อ่า ครับ
เออเออเออ
คนไทยแบบชอบเกาหลีเราก็เลยแบบเอออยากรู้อยากจะลองพอเราเริ่มมาทำงานสายพิธีกรสายดีเจเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออลองหน้าที่จะยื่น
อ่า ครับ
port ยื่นข้อมูลส่งไปที่ทาง agent ที่นู่นอย่าง
อืมอืม
ครับ
เงี้ยครับแล้วก็ไปลอง audition ดูใช่ครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันของนิตยสารอารีนากับทาง
อืม
Esteem Agency ก็
ครับ
เออ
คือถ้า ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยผู้ชนะก็จะได้ถ่ายแฟชั่นเซ็ตลงนิตยสารอารีนาที่ Korea แล้วก็เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ที่นู่น
อุ้ยโอป้าแล้ว
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เวลาคุณจะเตรียมตัวเนี่ยโอเคแหละเขาบอกว่าคนไทยเองเราจะชอบคิดว่าตัวไม่สูงมาก
ใช่
ตัวเราเล็กมันเป็นเทรนด์ของที่เกาหลีเขาเลย
อืม
คือถ้าใช่ครับเกาหลีจะผอมๆ lean ๆหน่อยแต่ว่าถอดเสื้อมาก็จะมีแบบมีมี
ลีนเลย
มีโครงกล้ามอ่าอ่า
muscle อ่ามีมีกล้ามหน่อยอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วคนที่นั่นเขาว่าไงบ้างครับให้การตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
คือคนที่นู่นเขาก็ เหมือนแบบคือถ้าเพื่อนเพื่อนที่ร่วม train ในคลาสอย่างเงี้ยครับคือก่อนที่จะคัดเลือกก็จะมีการคัดมากลุ่มหนึ่งก่อนแล้วก็มาร่วมแบบเรียนการเดินแบบการโพสท่าต่างๆอะไรเงี้ยครับเขาก็จริงๆเพื่อนก็จริงๆอยากคุยกับเราแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาแต่ว่าโชคดีที่เราพอเรียนไปบ้างแล้วเงี้ยก็
ครับ อืม ครับ
อืมอืม
พอสื่อสารเขาได้เพื่อนก็แบบเหมือนใช้แบบ Google Translate คุยกับเราให้คุยกับเราก็เลยง่ายขึ้น
อืม
ใช
เงี้ยครับใช่
อืม่เดี๋ยวทุกวันนี้มันทำได้หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเราจะต้องบอกว่าซันเดย์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อก่อนจากเด็กคนผอมๆ
ใช่ครับพี่
อืม
ใช่
ผอมๆก็หล่องเลย
เออ
อ่า
วันที่มารู้เปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีจุดมุ่งหมายว่าอยากจะไปเป็นหนึ่งในทำงานที่เกาหลี
เกาหลีอ่ะ
ตอนนั้นคุณทุ่มเทขนาดไหน
ก็ฟิตเนสก็คือเอาเข้าออกกำลังกายก็เข้าฟิตเนสก็ก็ต้องดูแลตัวเองคือเราเป็นคนไม่อ้วนแหละแต่ว่าเมื่อเราไม่อ้วนแล้วเราก็ต้องมีรูปร่างที่แบบเวลาใส่เสื้อผ้าออกมาแล้วมันก็ต้องดูดีเพราะว่าถ้าเรื่องของการนางเอ่อเป็นนายแบบเงี้ยมันก็ต้อง
ครับ
present เสื้อผ้าใส่ออกมาแล้วก็มันก็ต้องดูดีอยู่เสมอ
อืม
ก็เลยก็ต้องออกกำลังกายให้ทุกอย่างมันออกมาโอเค
อืม
อย่างนี้เมื่อเซ็นสัญญาเขาแล้วงานในเมืองไทยอ่ะจ๊ะ
ก็ยังทำอยู่พี่ก็ยังทำอยู่ก็คือหลายๆคนถามว่าไปอยู่ที่นู่นเลยหรือเปล่าคือเราก็คุยกับทางที่เอไทม์ก็ไปไปมาๆครับคือถ้ามีงานเราก็จะบินไปแต่ถ้า
ครับ
อืม
แล้วเราก็กลับมาจัดวิทยุเหมือนเดิมปกติ
ก็คือต้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้าหรือต้นเดือนนี้
ใช่ต้นเดือนหน้าครับมีไปถ่าย
ต้นเดือนหน้าจะบินไปถ่ายแล้วก็เซ็นสัญญาเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
กี่ปีครับสัญญา
สัญญาน่าจะดูที่ปีหนึ่งก่อนลองดูปีหนึ่งก่อนว่าโอเคไหมใช่
หนึ่งปีก่อน
อ๋อ
นะ
เพราะว่าเราต้องไปไปมาๆ
อ๋อดีดีดี
เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าโอเคโอเคล่ะเมื่อเซ็นสัญญาปุ๊บเขาจะดูแลอะไรเราบ้าง
ก็ดูแลเรื่องงานทุกงานที่เกี่ยวกับงานที่เกาหลีครับคือเราจะโฟกัสที่งานงานนิตยสารกับงานเดินแบบเพราะว่าเราก็แจ้งเขาว่าเรามีเวลาที่จำกัด
ครับ อืม
คือไปเต็มที่ก็อ่ะอย่างอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหดีเจที่แทนก็งงแล้วว่า
อืม
มัน
อืม
อืมเพราะมันจะต้องหาดีเจแทน
ก็ต้องแบบ ใช่หาคนอื่นมาแทนแล้วก็อ่ะแจ้งเขาว่าเราทำได้แค่จ็อบสั้นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อืมก็
นะฮะ
อาหารอาหารฝึกกินยังกิมจิอะไรอย่างเงี้ย
กิน
กินแล้วอร่อยมาก
เวลาที่ฝึกภาษาเกาหลี
ครับ
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ เกาหลีกับภาษาจีนเวลาฝึกมันฝึกยังไงจากการดูซีรีส์หรือจากการอะไร
คือ จริงๆคนที่ดูซีรีส์เนี่ยมันจะได้สำเนียงพี่มดจะได้เวลา สังเกตเวลาคนที่พูด หลังจากการดูซีรีส์กับคนที่พูดไม่เคยดูซีรีส์อ่ะสำเนียงจะไม่เหมือนกัน
พูดได้ไหมเราพูดได้ไหมเกาหลีอันยองเซโยเพิ่งไปมากัปตันนะกัปตันดูเปล่าซีรีส์เขาอะ
อ่ะคุณจะ
กัปตันยู
เออกัปตันยูได้ดูไหม เราดูแต่อย่างอื่นไง เราชอบแวะไปที่อื่นไงรัชดาอย่างนี้ไง
เพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ
ไม่ใช่ อ่ะแล้ว แล้วเกาหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก่อน มดดำเออมดดำนี่ชื่อมดดำเออเออเออ
ดาราดาราก่อน เอาแขกก่อนแล้ว สมมติเตรียมความพร้อมในการถ่ายเรามั่นใจไหมว่าจัดเต็มอย่างแน่นอน
เราก็เต็มที่เพราะว่าช่วงที่ train ก่อนที่จะตัดสินเนี่ยเราก็เรียนประมาณสามอาทิตย์อยู่ที่นู่นก็
ครับ อ่า
train เรื่องการ pose การถ่ายแบบการเดินแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าเซตที่นู่นอ่ะเวลาเป็นเรื่องสำคัญก็คือต้อง
อ่า
pose ไม่หยุดเดี๋ยวช่างภาพก็จะ snap เองอย่างงี้
อืม
เต้นได้ไหมเต้น
เต้นพอได้
เขาพอได
อ๋อเต้นได้
้
อ่าพอได้
เต้นโอเค
นี่
พอได้
เยี่ยม
แต่
พอได้
เยี่ยมยอด
แน่นอนครับวันนี้หลายๆคนมีความใฝ่ฝันว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งอาจจะอยากไปเป็นดาราเกาหลีไปเป็นนักร้องเกาหลีเป็นนายแบบเกาหลี คุณอยากจะแนะนำอะไรพวกเขา
ก็เรื่องความตั้งใจครับเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คือถ้าเรามีเป้าหมายแล้วก็ตั้งมุ่งไปเลยคือเอาความชอบมาก่อนสมมุติถ้าชอบเกาหลีก็ลองเรียนภาษาก่อนแล้วโอกาสมันมาเราก็คว้าไปเลยคือถ้าตัวเราพร้อมทุกอย่างโอกาสมาปุ๊บทุกอย่างโอกาสอยู่ในมือเราแน่นอนนะคว้าได้แน่นอน
นี่เขาไปเกาหลีเพื่อพร้อมภาษาแต่คุณว่าดำไปเกาหลีเพื่อไปฉีดไปอะไรอย่างนี้ ไปคุณว่าอานนท์ไงใช่ไหมเพราะอานนท์ที่ออกกำลังกายแล้วมีกล้ามแล้วก็ไปทำมาใช่ไหม
พจน์อานนท์ผ่าตัด
เอ้าไม่ใช่มีกล้ามเขาเพราะเขาออกกำลังกายเหรอ
พจน์อานนท์ผ่าตัดเป็นซิกแพคเขาไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนี้
แล้วคุณพ่ออานนท์เขาบอกว่าคุณไปฉีดโบท็อกซ์ทำหน้าอะไร
ฉันไม่เคย
ทำไฝที่ใช่ไฝป่ะ เจ้าไฝออกอ๋อไปทำพองทำไม
นำโชคนำโชคบอกนำโชคเออนำโชคเหมือน
ลำโชคเหรอ
และแน่นอนนี่คือนายแบบอีกหนึ่งคนครับจากประเทศไทยวันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานที่ประเทศเกาหลีแล้ว
นำโชค ฮะ
ครับ
แล้วก็เราหลายๆคนคงจะเป็นกำลังใจให้คุณ
ครับ
ฝากติดตามอะไรคุณได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ก็เดี๋ยวฝากหนังสืออารีนานะครับที่จะไปถ่ายในประมาณต้นเดือนหน้าน่าจะออกประมาณมิถุนายนนะครับแล้วก็เป็นวิทยุเหมือนเดิมครับที่ชี
อ่า ชิวเอฟ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าเจอกันได้
กี่โมงคุณจากกี่โมง
จันทร์ถึงศุกร์ครับช่วงกลางคืนตีสองถึงตีห้า
โอเคฮะ
ได้เปิด
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ